ทันเขายังอยู่นี่อยู่แล้วมีเด็กมาด้วยเนี่ยต้องมีเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพมาร่วมสอบเด็กนะคะ อันนี้จะไม่มีไม่ได้ อยู่ห้องไหนอะ ห้องข้างในเหรอ
ใช่ค่ะ
น่าจะอยู่ข้างในแล้วแหละตอนแรกอยู่ตรงนี้ วันนี้ต้องไปออกรายการโหนกระแสเขาชิ่งวันที่เราอ่ะปิดรายการวันที่พี่หนุ่มออกรายการวันที่อ้อออกรายการนะคะไหนประกาศว่าจะมาวันที่4ไหนประกาศปากดียังเลยว่าจะมาวันที่4ก็จะรอ
การ
รอค่ะ อย่าคิดว่าแอบมาก่อนแล้วเขาจะไม่รู้เรื่องนะ บอกก่อน ค่ะพี่เปียก
สายไหมครับตอนนี้คนอยู่สายไหม
อ๋อ เป็นพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ แปลว่า ใช่เขามาแบบไม่บอกใครเลยตำรวจบอกว่ามาแบบไม่บอกใครเลยแล้วก็เมื่อกี้ว่าตำรวจด้วยว่าทำไมต้องให้นักข่าวมา แหมเมื่อกี้คนของมันเดินมาแอบอัดคลิปหนูหนูบอกว่าไม่ต้องแอบอัดเลย หนูชี้นะ แม่มันนั่นแหละบอก แล้วเมื่อกี้อ่ะ ใช่กำลังมาตอนนี้ช่อง3มาแล้วค่ะแล้วก็ไทยรัฐมาแล้วค่ะ หนูไลฟ์อยู่ไลฟ์สดในเพจด้วยแล้วก็ไลฟ์สด TikTok หนูด้วย แล้วเมื่อกี้ญาติธรรมเขามาอัดคลิปมาอัดหน้าหนูไว้หนูก็เลยบอกไม่ต้องแอบอัดได้เลยค่ะ หนูชี้หน้าด่าด้วยค่ะเมื่อกี้เนี้ยในกลุ่มเนี่ยมึงด่ากูจังนะ <laughs> อยู่ข้างในค่ะมาค่ะมา เขาอยู่ข้างในค่ะเนี่ยนักข่าวมาแล้วค่ะพี่เปียกนักข่าวมาแล้วค่ะโอเคค่ะจ้าจ้าจ้า เอาสิ คืนนี้สนุกบอกเลย สวัสดีค่ะ <laughs> กำลังจะเข้ารายการมานี่ก่อน
ทันอ่ะ
ทันอยู่ตรง
คิดว่าหนูจะไม่ทัน
ทันต้องทันถ่วงเวลาไว้อยู่ว่าอ๋อกำลังจะออกข่าวว่า เรียบๆเลยก็ได้พี่เรียบๆเลยก็ได้ จ้าเดี๋ยวแค่นี้แหละหนูออกข่าวอยู่พี่ บ่เอา หนูออกข่าวอยู่แค่นี้ก่อน อันผู้โทษกับโทษ สวัสดีค่ะ เอาสิ พี่วันสวัสดีค่ะ
อะไรอ่ะ
ฮะ
จีช็อกอ่ะอยากได้จีช็อก
หมดแล้ว ไม่ทันสวัสดีค่ะ อยู่กันแถวนี้พอดีใช่ปะ
นี่แล้ว
นักข่าวมาแล้วค่ะ เห็นไหมดิฉันเก่งไหมดิฉันประสานงานแป๊บเดียว
มาเยอะแยะเลยเนี่ย
มาทำอะไรกัน
มาลุมไม่ถ้าถาม
ใคร คนไหน เสื้อขาวไหน ไหนห้องไหน อ้าวไปไหนแล้วล่ะกลุ่ม เมื่อกี้เห็นหมอคะเนี่ยอยู่ตรงนี้
ก็หมอคนนี้นั่งตรงนี้
ใช่ คือนะคะ ตอนแรกกลุ่มญาติธรรมเขานั่งข้างนอกแล้วเขาเห็นออกมาเขารีบเข้ามาข้างในแล้วก็มีผู้หญิงเสื้อแดงเนี่ยนะคะเดินออกมาแล้วทำเป็นอัดวิดีโอนะคะอ้อก็เลยว่าไม่ต้องแอบอัดค่ะอัดได้เลย ทำไมอยู่ในกลุ่มนะปากเก่งจังด่ากูเยอะจังเนี่ยวันนี้มาให้ด่าต่อหน้าแล้วอะค่ะ มาตอมาให้ด่าแล้ว เอาสิ มาอัดเลยมาเลยพร้อมมาก วันนี้ จะไปออกรายการโหนกระแส นะเคสเงินกู้เดี๋ยวว่าอ้อขอมาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวบึ่งไปนะคะ ช่วงต้นก็ขอให้เป็นทนายแก้วกับผู้เสียหายก่อนละกันเดี๋ยวฉันไปช่วงออนไลน์ นี่มาให้ด่าถึงที่นะไม่ต้องมาแอบด่าอ้อในกลุ่ม
เฮ้ยตามธรรมเนียมท้องฟ้านะท้องฟ้าวิปริต
อ้าวดูท้องฟ้ายังวันนี้ท้องฟ้าเป็นรูปพญานาคไหมคะ วันนี้ท้องฟ้าเป็นรูปพญานาคไหม
บุกกระแสมาแล้ว
เอาโหนกระแสเร็วๆเร็วๆเร็วๆพี่โหนกระแสมาแล้วดิฉันไม่ต้องออกรายการกันแล้ววันนี้
หัวกระแสถ่ายเลย
เร็วๆเลยเร็วๆไปเร็วๆเร็วๆ
เขาอยู่ตรงไหนอ่ะ
เขาอยู่ข้างในไอ้หมอเขาเนี่ยอยู่ตรงนี้ทีมงานมันอยู่ตรงนู้นเมื่อกี้มันนั่งตรงนี้เว้ยมันเห็นพี่มา
ถ่ายเลยต้นอ้อรู้โลน
มันบึ่งเข้าไปแล้วมันก็แอบอัดคลิปหนูพี่ก็เลยด่ามันอัดเลยไม่ต้องแอบ
พี่อ้อจะเจอเขาไหมครับ
เจอเนี่ยรอเจอไง
ได้แต่ว่า
บอกขออีกเที่ยวหนึ่งเพราะไม่ได้ภาพเสียงที่ด่าเขาขออีกเที่ยว
ไม่ก็มาให้ด่านี่ไงเอาสิ จะถามว่าเมื่อไหร่จะหยุดสักทีพฤติกรรมของคุณแม่เนี่ย
นี่กูสรุปแล้วเขาให้กู
ของอ้อคนเดียวก็เอาอยู่ค่ะบอกเลยว่าเรื่องนี้อ้อทำมาตั้งแต่แรก หวานละ
เลยว่า
นายธรรมราช
หวานละ
แล้วกูมาถึงกูก็เจอต้นอ้อ
มีทนายธรรมราชมีแม่เด็กเชื่อมจิตเด็กมาด้วยไหมครับ
มาทั้งหมดเลย มาทั้งหมดเด็กมาค่ะแต่ว่าวันนี้พมปิดที่จริงต้องมีพมกับสหวิชาชีพมาสอบก็เลยต้องเอาไปสอบพรุ่งนี้อีกทีนึงต้องแยกสอบ
หมิ่นประมาทโดยการโฆษณา
แป๊บเดียวครับเราแจ้งมา
ถ้าด่าเขาหน้าโรงพักพี่จะเสียค่าปรับปะ
เสียครับ
เสียหรอ
ทุกคนมีนัดกันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ
ไม่
แต่ว่ามา
ตอนแรกเขาบอกพรุ่งนี้นะคะเขาประกาศพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้นะคะแหมนึกว่าจะแน่จริง ทุกคนเสียค่าปรับให้อ้อใช่ไหม อ้อจะมาถามแม่เขาว่าเมื่อไหร่จะหยุดสักที เมื่อไหร่จะหยุดแอบอ้างศาสนาสักที
ก็ไม่เป็นรู้อะไร
แอบมาไงแอบมาไง โอ้โห
มึงจะไปไหนก็ไปเลยกูทำงานไม่ถูกแล้ว
ใคร
โอ้ยโทรบอกกูรีบมา นายทนายธรรมราช
อันนี้ กำลังมานะคะกำลังมากันช่อง3โหนกระแสมาแล้ว
นะพอกูเปิดดูนะ
ไทยรัฐมาแล้วนะคะ
นี่ พอกูเปิดดูต้นอ้อเป็นหนึ่งเฉยเลย
อะไร
ดู
จริงๆหนูต้องเข้ารายการโหนนะเนี่ย ทุกคน เอาไงดี ฉันไม่ต้องเข้าแล้วมั้งรายการฉันจะรอตรงนี้แหละ แหมทำเป็นประกาศ
เขาแบงค์ โอเค
บอกว่าจะมาวันที่
เรา
4ไปตรงนี้ก่อนนะแล้วมาสน.
กำลังเรามาไป
ทองหล่อนะ
เขาบอกว่าแบงค์
แล้วแหมแอบย่องเงียบมาดีนะคะที่ดิฉันมีสายอยู่ที่ทองหล่อพอดีเลยนะคะก็เลยขอมาตรงนี้ก่อน
แล้วทีมงานเป็นหนึ่งก็แล้วจะไปหลบทำไมไม่เข้าใจเลย
ชอบให้ยืนโดดเดี่ยวอยู่ได้
มีแก๊งเขานะครับตอนแรกนั่ง
เขามีประตูข้างหลังไหม
มีประตูหลังมี
มี
ออกไม่ได้ ออกได้แต่ว่ามันเป็นรูเล็กๆวิ่งไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
ให้ปากเก่ง อย่าปากเก่งแต่ใจกากค่ะ
เฮ้ยคุณอย่าบอกว่าออกไม่ได้อยู่ว่าตำรวจให้ออกหรือเปล่า
แค่นะ
อย่าปากเก่งแต่ใจกากแล้วเขามาวันนี้ตำรวจที่รับทำคดีของเขาเนี่ยไม่อยู่ด้วยนะ
ออกได้ทุกทาง
แต่เขาโผล่มา นี่เหรอผู้รู้ทางกฎหมาย
แป๊บเดียวครับ
คุณจะมารับทราบข้อกล่าวหา คุณก็ต้องรู้สิคะ ไปดูที่ช่องโหนกระแสได้เด้อ มาค่ะทนวยก็มาค่ะ
เอา ออกดูตรงนี้ก่อน
นางมาเวลาที่เราจะออกรายการโหนกระแสพอดีนะ
รถพี่หนุ่มปะเนี่ย
ไม่ใช่พี่หนุ่มต้องเข้ารายการ
อดใจไม่ได้ไม่ทำอะไร
เขาตอบว่าตำรวจว่า
พี่หนุ่มลงมาทำไง
ไปบอกนักข่าวทำไมตำรวจไม่ได้บอกนักข่าวค่ะแต่ต้นอ้อเป็นคนบอกนักข่าวค่ะ แม่นางตออที่คุณใช้ชื่อย่อไง สายลับดิฉันเยอะนะคะไม่ว่าจะสน.ทองหล่อไม่ว่าจะในกลุ่มนิรมิตก็มีสายลับทั้งหมด เข้าใจไหมคุณแม่
รายการเนี่ย
ที่จริงอ้อต้องออกรายการโหนกระแสนะ <laughs> ทุกคนเห็นว่าไงให้ดิฉันอยู่ตรงนี้รอเลยใช่ปะ โหนไม่ต้องออกแล้วใช่ไหม จะดีเหรอวะเราก็อยากช่วยผู้เสียหายอะ ญาติธรรมเขามาเอาหวานถือ
นะครับ
แม่เขาบอกทางโหนก็เดือดเพราะเขา เรารับเคสเดือดแบบซ้อนกันเลยอ่ะ
เอาเขาเข้าแล้วเหรอ
ใช่เข้าแล้ว14 นาที
อะไรอ่ะ
โหน
โหนออกแล้วเหรอ
เข้าแล้วเข้าแล้วโหน
อันนี้ไข่เสื้อดำ
ทนายแก้ว
ไม่ใช่เสื้อดำเนี่ย
ผู้เสียหายอีกคนนึงไง
ข้าง
ผู้เสียหายอีกคนนึง
หรอแล้วทำไมคนอื่นใส่เสื้อเทา
ก็ไม่มีเสื้อไง
เจอ
อุ้ยไม่มีต้นอ้อเอาไม่เป็นไรอยู่ตรงนี้ด้วย
พร้อมกันคุณต้นอ้อสวัสดีครับถามนิดนึงนี่มารออะไรครับ
หน้าผมไม่บอก พี่ต้น ซิ่งใจ โอ้โหฮัลโหลพี่ ตอนนี้เพียบเลย ทุกแล้วก็น้าแก่ อยู่นี่ แต่ว่าอาจจะผมขอปีกไปเลยครับพี่
ข้างหลังคือเหมือนจะเป็นห้องเจ้าหน้าที่นะคะมันเป็นประตูเลื่อนได้แต่ว่าไม่สามารถออกได้
ไอ เคสแรกใช่ไหมครับพี่ เคสแรกส่งไอตัวต้นฉบับไปให้พี่แล้วส่วนไอเนื้อแกะ
คุณต้นอ้อโหนกระแสตามตัว
รอแป๊บนึงครับพี่ ได้ครับได้ครับ เอาที่ไหนที่ทองหล่อใช่ไหมครับ โอเคโอเค ครับ
เขากำลังให้ปากคำอยู่นะคะตอนนี้ ข่าวนิรมิตเทวจูติแอบย่องเงียบมาให้ปากคำที่สน.ทองหล่อค่ะ คือเข้าไปไม่ได้นะคะตำรวจไม่ให้บันทึกภาพหรือว่าทำการไลฟ์สดข้างในสน.ตอนนี้ก็เขาก็โวยวายกันใหญ่เลยว่าแบบตำรวจบอกนักข่าวทำไมอะไรอย่างนี้ นักข่าวก็เริ่มทยอยมาแล้วค่ะมี Workpoint มาแล้วทีมโหนกระแสมาแล้วไทยรัฐมาแล้วช่องสามก็มาแล้วค่ะ ใช่ค่ะแอบมา ย่องเงียบ เป็นไงบ้าง
เพราะว่า
ไม่เจอ
เด็ก เขาถามว่าเด็กมาไหม เด็กมาไหม
เด็กไม่แน่ใจ
เทพมาไหมเทพ
คิดว่ามานะ
อันนี้บางทีซื้อมาใส่พี่อ้อแล้ว
ไม่แน่ใจนะแต่ว่าคนสายข้างในเนี่ยไม่ได้บอกไม่เห็นเด็ก อาจจะไม่ได้มาคงไม่เอาลูกมานะ
คอมเมนต์ออกจากสนให้ขึ้นรถผู้ต้องขังเลยครับอยู่ด้านหน้าพอดีครับข้างๆพี่อ้อไม่ขึ้นรถเลย
เออ แม่แต่คิดว่าเด็ก
เด็กมา
แต่ว่า เด็กมาเหรอ
อ๋อ องค์เทพมานะคะทุกคน
คืออย่างนี้ค่ะเด็กมาแล้วก็การสอบเด็กเนี่ยต้องมีสหวิชาชีพมีพมแต่ว่าวันนี้ติดวันหยุดนะคะแต่ที่จริงพมก็ทำงานตลอดนะไม่ได้มีวันหยุดนะแต่เห็นว่าจะต้องไปสอบเด็กพรุ่งนี้ อะไร ระวังเขาออกข้างหลังนะ
ฮะ
ระวังเขาออกข้างหลัง
เช็คแล้วมีประตูหลังกับประตูข้างใช่แต่เขาจะออกประตูข้างได้เพราะประตูหลังอ่ะ
มันล็อกมันปิดไม่ได้
ประตูข้าง
ตัวข้าง
เราไม่เห็น
ทำไมเขาไม่เก่งที่เขาไลฟ์สดว่าเลย ทำไมเขาไม่เก่ง เหมือนที่ไลฟ์สดพูด ขู่คนนั้นขู่คนนี้ว่าจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมไม่เก่ง
ไม่หยุ่มค่ะไม่หยุ่ม เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้น้องไม่ได้บอกนะว่าพี่อ้อจะมา
เขาออกมานี้มา ได้ภาพเด็กมาเปล่า ตัวจริงเหรอ
เขาบอกว่าภาพอะไรหลุดออกไปเนี่ยเขาจะแจ้งความหมดเลยนะครับแจ้งความสื่อทุกช่องนะครับด่าตำรวจยับเลยตัวนี้
นะคะทีมของโหนกระแสนะคะ
เขาขู่ตำรวจว่าถ้าภาพเขาหลุดออกไปเขาจะฟ้องสน.ทองหล่อฟ้องให้หมดทั้งประเทศเลยค่ะ เอาเลย
เดี๋ยวจะติดต่อหน่วยงาน Guinness World Record มอบรางวัลบุคคลที่ ลงบันทึกประจำวันมากที่สุดในโลก
เขาบอกว่าถ้าภาพเขาหลุดออกไปเนี่ยเขาจะฟ้องสน.ทองหล่อ
ทนายก็มานะคะ
อืม
นะคะ เลิศเนาะ
อืม
ระวังภาพหลุดแล้วเขาฟ้องนะ ประหลาดดี
เขินเนี่ยเขิน
เดี๋ยวตอนนี้จะให้ทีมงานเราไปเช็คนะคะว่ามีใครออกข้างๆหรือเปล่า
ไหนดูก่อน ตอนนี้เราไปให้คนไปดูห้องข้างๆประตูข้างแล้วนะคะ เขาขู่ว่านะคะถ้า
ช่องเจ็ดมาแล้วช่องเจ็ดช่องเจ็ด
รูปเขา เอาช่องเจ็ดมาละรูปเขาถ้าหลุดออกไปนะคะจะฟ้องสน.ทองหล่อฟ้องให้หมดทั้งประเทศนะคะคุณแม่
มาแล้ว
ฟ้องให้หมดเลย ตอนนี้นักข่าวล้อมคุณไว้หมดแล้วตำรวจไม่ได้เป็นคนบอกเราค่ะแต่อ้อมีสายอยู่ที่ทองหล่อ แถวเนี้ยเนี่ยเธอรู้ไหมร้านค้าแถวเนี้ยก็ FC ฉันเยอะแยะนะ เอาสิแล้วตำรวจที่ทำคดีนี้ไม่มานะคะ อุ้ยโทรมาใครโทรมาใครโทรมา พี่หนุ่มโทรมา ค่ะพี่หนุ่ม
อ๋อเคส
มันบอกว่ามันจะฟ้องตำรวจถ้าลูกมัน
ที่เราจับ
ช่อง8ยังไม่ถึงค่ะตอนนี้ช่อง7มาแล้ว
มันฟ้องมากเลยพี่
ข้างในจ้าเมื่อกี้ก็มีญาติธรรมนะคะ แบบว่าดักแอบซุ่มแอบถ่าย พี่ต้นอ้อนะของเรานะคะ
คือไม่ต้องเข้ารายการ
นักข่าวร้องครับ
ไม่ต้องเข้าแล้ว
บอกเลยว่าหนียาก ยังไงก็ต้องได้ภาพออกไปแล้ว
ให้เราเป็นภาคสนาม
เขาขอคลิปด้วยอ่ะ
ขอคิดอะไร
จะต้องลงอ่ะ จะต้องลงไลฟ์
ไปดู TikTok แม่
อันนี้เอางี้นะครับทุกคนไปดูที่ TikTok ช่องต้นอ้อเป็นหนึ่ง
ช่อง
ช่อง
วงเล็บ
สำรอง
สำรองนะครับ
ช่องสำรอง
ต้นอ้อเป็นหนึ่งช่องสำรองนะครับตอนนี้คนดูไลฟ์อยู่ประมาณ 4,000 นะครับเข้าไปเลยตอนนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวทางช่องทางเพจเดี๋ยวเราจะอัปเดตเป็นข้อความกับรูปภาพนะครับเป็นคลิปนะครับเพราะว่าเราต้องเก็บหลักฐานเหล่านี้ไว้
องครักษ์พิทักษ์ธรรม
เก็บภาพเหล่านี้ไว้นะครับ
ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าเขามาแบบ ใส่หมวกใส่แมสใส่แว่นปิดหน้าปิดตากลัวคนอื่นรู้ไปหมดเลยอ่ะ
โอเคนะ ทุกคน เข้าไปที่ TikTok ช่อง ต้นอ้อเป็นหนึ่งช่องสำรอง
ก็เลยไม่แน่ใจว่าใครเป็นใคร
ต้นอ้อเป็นหนึ่งช่องสำรอง
อ๋อไปบอกนักข่าว
นี่ก็จะ ไปดูหลายๆมุมแล้วมันออกเข้าตรงไหนไปบ้าง ยังไงไปติดตามได้ที่ TikTok ต้นอ้อเป็นหนึ่งของสำรอง
ไม่ต้องออกแล้ว
ใช่ค่ะเขามาแบบไม่แจ้งให้ตำรวจทราบเลยแอบมาแอบมาซุ่มมา
เริ่มร้อนแล้วบอก จะเก็บไว้ไหมคลิป
ฮะเก็บ
หรือว่าลบ
เราไปเปลี่ยนชุดแล้วเราแอบไปนั่งข้างในดีไหม
แค่พูดไปเขาก็รู้กันหมดแล้ว
อ้าว
ถ้านอนมันตกทำมันตกอย่างเงี้ยเตอร์
ฮะ
พออัปเดตปุ๊บมันตกหมดเลย เนี่ยพอปุ๊บมันเป็นอย่างนี้เลย
ไม่
โอ้นี่นะคะไปเช็คทางออกข้างๆนะคะเขาจะแอบไปได้ไหมนะ
รอ ที่มี อ่ะ อุตส่าห์เอาลาบูบูมาให้ลูกเทพซะหน่อย เห็นว่าชอบลาบูบูก็ได้ เขาบอกแล้วว่าถ้าลูกเขาหลุดออกไปเขาจะแจ้งความ
ได้แล้ว
มันเป็นกับขนาดตัวหนังสือแม่ไม่เป็นไร คนอื่นก็เห็นปกติ
ตอนนี้ก็มีโหนกระแส มีช่อง 3 มีเวิร์กพอยต์มีช่อง7มีเนชั่นนะคะที่มาถึงแล้วตอนนี้
วันนี้ตำรวจปล่อยตัวชั่วคราว เพราะว่า บ้านไปแล้ว
ใช่ค่ะเขาบอกว่าถ้ารูปเขาหลุดออกไปเขาจะแจ้งจับแจ้งสน.ทองจะฟ้องสน.ทองหล่อนะคะ
ใช่ค่ะน่าจะไปหาผู้กองแล้วก็ ต้องหาผู้กำกับเลยดู ผู้กำกับนะได้เดี๋ยว เพราะว่าพี่คุยกับผู้กำกับก่อน
ทนายก็มานะคะ
เข้ารายการโหนกระแสแล้วเนี่ย
อยู่ข้างในค่ะ
มีค่ะ ไปรอที่
คือตอนแรกญาติธรรมเนี่ยค่ะก็นั่งข้างหน้านั่งตรงมานั่งตรงนี้เนาะ แล้วก็เหมือนพอพี่อ้อมมาถึงเขาก็แบบแอบถ่ายแล้วก็ซุบซิบกันแล้วพี่อ้อก็เลยบอกว่าไม่ต้องแอบค่ะถ่ายเลย แล้วสักพักเขาก็ กระจายตัวกันไป ค่ะ ยังไม่จับค่ะยังอยู่ข้างใน มาค่ะมาคือตอนนี้เราก็ ใครซอจะเป็นใส่ชุดเล่นเข้าไปนั่งในสนเล่นๆไหมคะไปนั่งฟังว่าเขาทำอะไรกัน แต่ละประตูก็ตอนนี้ให้เจ้าหน้าที่ เดินรอบนะคะสำรวจอยู่ค่ะ ก็มีญาติธรรมทั้งหลายนะคะแล้วก็มี
ถ้าสัมภาษณ์ไม่ได้เอาพวก
คุณแม่ นกพ่อนก ลูกท่านเทพลูกเทพก็มา ก็มีทนายเขามา
โอ้มันต้องออกมานี่อยู่ดี
ข้างไหน
ถ้าเกิดจะออกก็มีแต่ประตูเนี่ย
ข้างๆเหรอ ไปประตูไหนอะ
ประตูข้าง
พาไปเดินดูหน่อย
นี่นะครับเราจะมาดูเขาเรียกว่าทางหนีทีไล่สน.ทองหล่อนะครับ มาทัศนศึกษากันนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เป็น
ออกได้เหรอ ออกได้นะ
ทางออก ตรงนี้มั้งข้างหลังเนี่ย มา survey ครับ
พี่เขาดิ
พี่นักข่าวมายืนเฝ้าคือเขาหนีไม่ได้หรอครับ แต่เขาก็อยู่ในเนี่ยอยู่ในตึกนี้แหละนะครับ ถ้าเอา iPhone ไลฟ์ป่ะ เขาว่า iPhone ภาพสวยกว่า
เครื่องร้อนตอนนี้ก็หรอก
ฮะ ได้ ล็อกอินบัญชีนี้ในโทรศัพท์ตัวเองไหม
อันนี้ไปฉี่เหรอ
สำรอง
ไม่
รถคันไหนยังไม่รู้เลยครับ เขาเจียวเลยเจียวเลยเจียวเลย พี่ข้างในบอกโอ้เขาเจียวจ้าวเลยนะ เขาจะฟ้องหมดทุกคนเขาว่างั้น ฟ้องตำรวจด้วย ฟ้องตำรวจด้วยตำรวจ เกสุโนวา ฟ้องตำรวจด้วยตำรวจเกสุโนวา <laughs> คิดได้ไงวะ ฟ้องตำรวจด้วยตำรวจ